บ่ายวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หอพักเล็กๆ ในซอยอันเงียบสงบ บนถนนสิริมังคลาจารย์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ก็พลันวุ่นวายขึ้นด้วยเสียงเคาะประตูอย่างร้อนรนของป้านิด เจ้าของหอพัก หน้าห้องหมายเลข สองศูนย์สาม ป้านิดตะโกนเรียกชื่อพิมดาว หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี จากจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เพิ่งกลับจากการไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย แต่ด้านในกลับเงียบสนิท เป็นเวลาสามวันแล้วที่ไม่มีใครเห็นเธอออกจากห้อง โทรศัพท์ไปก็ไม่มีคนรับ เมื่อป้านิดโทรกลับไปหาครอบครัว เสียงของผู้เป็นแม่ก็สั่นเครือ ที่บ้านก็ติดต่อเธอมาสามวันแล้วเช่นกัน ความรู้สึกไม่ปลอดภัยทวีความรุนแรงขึ้น ป้านิดจึงรีบแจ้งตำรวจทันที เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่ก็มาถึง กุญแจประตูถูกงัดออก บานประตูเปิดผางออก พร้อมกับกลิ่นอับชื้นเหม็นเน่าของความตายที่โชยออกมาทันที จนใครที่อยู่ใกล้ต้องยกมือขึ้นปิดจมูก สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่มุมห้อง กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ว่างอยู่อย่างเรียบร้อยบนพื้นและล็อกไว้แน่นหนา ห้องพักสะอาดผิดปกติ เตียงนอนพับเก็บเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆ เมื่อตำรวจสวมถุงมือเปิดกระเป๋าเดินทางออก ด้านในคือร่างของพิมพ์ดาวที่ขดงออยู่ในท่าที่ผิดธรรมชาติอย่างยิ่ง ใบหน้าของเธอเขียวคล้ำ ดวงตาปิดไม่สนิท ข้างๆกันนั้น บนโต๊ะมีช่อกุหลาบสีแดง และกล่องแหวนขอแต่งงานยังคงวางอยู่ ความแตกต่างที่โหดร้ายนั้น ความรักและความตายที่ปรากฏอยู่พร้อมกันทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงันที่เยียบเย็นจนน่าขนลุก ในเวลาเพียงไม่กี่นาที หอพักที่เคยสงบสุขได้กลายเป็นที่เกิดเหตุคดีสะเทือนขวัญ และดูเหมือนว่าฆาตกรได้วางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะหายตัวไป พิมพ์ดาวไม่ใช่แค่ชื่อในสำนวนคดี เธอเคยเป็นความหวังอันสดใสของครอบครัวที่ร้อยเอ็ด เธอเกิดในครอบครัวค้าขายเล็กๆ ตั้งแต่เด็กพิมพ์ดาวก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กดี เรียนเก่ง และมีจิตใจอ่อนโยน รอยยิ้มของเธอที่แม้จะอ่อนหวาน แต่ก็เจิดจ้าเป็นสิ่งที่ใครก็ตามที่ได้พบเจอยากที่จะลืมเลือน สี่ปีก่อน พิมพ์ดาวได้รับทุนไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย ภาพถ่ายรับปริญญาของเธอบนโซเชียลมีเดีย ในชุดครุยและถือใบปริญญาเกียรตินิยม เคยเป็นความภาคภูมิใจไม่เพียงแต่ของครอบครัว แต่ยังรวมถึงเพื่อนบ้านในชุมชนเล็กๆ ที่เธอเติบโตมา เธอเคยเขียนไว้ว่า หนทางกลับบ้านนั้นยาวไกล แต่หัวใจของฉันยังคงมุ่งไปที่นั่นเสมอ ใครที่ได้อ่านก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความรักที่เธอมีต่อบ้านเกิดและครอบครัว แต่ทว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นคือความเหนื่อยล้าที่เพื่อนสนิทที่สุดของเธอเท่านั้นที่รู้ ในการปรับทุกข์ครั้งหนึ่ง พิมพ์ดาวเล่าว่าความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มอาทิตย์นับวันยิ่งอึดอัด เริ่มแรกคือการแสดงความห่วงใยแต่ค่อยๆ กลายเป็นการควบคุม ถามว่าเธอไปไหน ทำอะไร เจอใคร หนักขึ้น คือบางครั้งเขาก็โมโหร้าย ใช้คำพูดที่รุนแรง และถึงขั้นใช้ความรุนแรง ทันทีที่ระบุตัวตนของเหยื่อได้ว่าเป็นพิมพ์ดาว ทีมสืบสวนก็เริ่มรวบรวมคำให้การจากครอบครัวและคนใกล้ชิดทันที ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ชื่อหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดก็คืออาทิตย์ แฟนหนุ่มของเธอจากฝั่งครอบครัว แม่ของพิมพ์ดาวเล่าว่า ก่อนที่จะขาดการติดต่อ ลูกสาวมีท่าทีเคร่งเครียด และมักจะหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงอาทิตย์ เพื่อนสนิทของพิมพ์ดาวก็ยืนยันว่า ช่วงหลังความสัมพันธ์ของทั้งสองมีปัญหากันบ่อยครั้ง ถึงขั้นมีสัญญาณของการทำร้ายร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิมพ์ดาวเคยบอกกับเพื่อนว่า เธอจะคุยกับอาทิตย์เป็นครั้งสุดท้ายหลังจากกลับมาถึงไทย ข้อมูลเหล่านี้ทำให้หน่วยสืบสวนมุ่งความสนใจไปที่อาทิตย์ทั้งหมด เมื่อไปถึงที่พักของเขาก็พบว่าอาทิตย์ได้หายตัวไปแล้ว โทรศัพท์ปิดเครื่องไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน การหายตัวไปทันทีหลังจากเกิดเหตุเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเกินกว่าจะทำให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง จากกล้องวงจรปิดของหอพัก ตำรวจได้ภาพวิดีโอในคืนวันที่ สิบสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คาดว่าพิมพ์ดาวหายตัวไป ในวิดีโออาทิตย์ปรากฏตัวหน้าห้อง สองศูนย์สาม เปิดประตูเข้าไปเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กว่า แปด ชั่วโมงต่อมา ในช่วงเช้ามืดของวันถัดไป เขาเดินออกจากห้องด้วยท่าทีที่สงบนิ่งจนน่าขนลุก ในมือถือกระเป๋าที่ลาสีดำ สิ่งที่น่าสังเกตคือ หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเขากลับมาอีกเลย นักสืบวิเคราะห์ด้านจิตวิทยาและพฤติกรรมว่า หากอาทิตย์บริสุทธิ์ อย่างน้อยเขาก็ควรจะปรากฏตัวเพื่ออธิบายหรือให้ความร่วมมือ แต่การหลบหนีและตัดการติดต่อทั้งหมดทันที หลังจากคนรักหายตัวไป ได้ผลักให้เขาตกเป็นเป้าของความสงสัย คำสั่งติดตามตัวทั่วประเทศจึงถูกประกาศออกไปในวันนั้นเอง ชื่อของอาทิตย์ตอนนี้ไม่เพียงแต่อยู่ในรายชื่อผู้ต้องสงสัยของตำรวจ แต่ยังเริ่มถูกพูดถึงกันอย่างหนาหูทั่วทั้งย่าน และเมื่อการไล่ล่าเริ่มต้นขึ้น ความลับเกี่ยวกับตัวตนของชายคนนี้ก็ค่อยๆถูกเปิดเผย หากมองเพียงช่วงแรกๆ คงไม่มีใครคิดว่าความสัมพันธ์ของพิมพ์ดาวและอาทิตย์จะจบลงด้วยโศกนาฏกรรม พวกเขารู้จักกันผ่านการนัดเจอของกลุ่มเพื่อน ตอนนั้นอาทิตย์สร้างความประทับใจอย่างมาก เขาสูงโปร่ง แต่งตัวดี มีรอยยิ้มที่มั่นใจ และพูดจาเอาใจเก่งสำหรับพิมพ์ดาว อาทิตย์เปรียบเสมือนชายในอุดมคติที่หญิงสาวหลายคนใฝ่ฝันถึง ในช่วงหลายเดือนแรก อาทิตย์แสดงความรักที่ร้อนแรงจนแทบจะเกินรับไหว สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเรียกว่า love bombing หรือการทุ่มเทความรักอย่างหนักหน่วง เขามอบของขวัญราคาแพง ปรากฏตัวในเวลาที่เธอต้องการเสมอ อาสาไปรับไปส่ง ไม่ว่าแดดจะออกหรือฝนจะตก ทุกครั้งที่พิมพ์ดาวแสดงท่าทีเหนื่อยล้าหรือเศร้า อาทิตย์จะหาทางสร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ ช่อดอกไม้หรือข้อความยาวๆ ที่เต็มไปด้วยความรัก เพื่อนๆของพิมพ์ดาวในตอนนั้นเห็นเพียงความรักที่โรแมนติก บางคนถึงกับแซวว่า เธอเจอผู้ชายที่ใช่ และรู้จักดูแลเอาใจใส่ น้อยคนที่จะตระหนักว่า เบื้องหลังความเอาใจใส่ที่มากเกินไปนี้ คือสัญญาณของการควบคุมที่ถูกอำพรางไว้อย่างแนบเนียน การวิเคราะห์ทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่าช่วงเวลาของหน้ากากแห่งความรัก คือช่วงที่ผู้กระทำความรุนแรง สร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ เพื่อทำให้เหยื่อเชื่อว่า ตนได้พบเนื้อคู่ที่แท้จริง สำหรับพิมพ์ดาว อาทิตย์กลายเป็นเพื่อนคู่คิดในทุกเรื่อง ตั้งแต่แผนการเรียน ความฝันในอาชีพ ไปจนถึงเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน นั่นทำให้เธอรู้สึกผูกพัน เชื่อใจ และค่อยๆ ละเลยขอบเขตส่วนตัวที่ถูกลบเลือนไป ความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวเข้าสู่ปีที่สอง พร้อมกับความทรงจำที่ดูเหมือนจะยากลืมเลือน ทริปเที่ยวทะเล ดินเนอร์ใต้แสงเทียน ทั้งหมดนี้ถูกอาทิตย์บันทึกและเก็บไว้เป็นหลักฐานของความรักที่สวยงาม แต่ในขณะเดียวกัน อาทิตย์ก็ได้สร้างการพึ่งพิงทางอารมณ์อย่างชาญฉลาด เพื่อให้ทุกย่างก้าวของพิมพ์ดาวอยู่ในการรับรู้และจับตาของเขา หน้ากากแห่งความรักนั้นสวยงามและสมบูรณ์แบบจนหากมองเพียงภายนอก ไม่มีใครเชื่อว่ามันจะซ่อนธรรมชาติที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงไว้ แต่แล้วเมื่อหน้ากากเริ่มปริร้าว พิมพ์ดาวถึงได้ตระหนักว่า เธอกำลังก้าวเข้าสู่กรงที่มองไม่เห็น หลังจากหลายเดือนที่เต็มไปด้วยดอกไม้และของขวัญ หน้ากากที่สมบูรณ์แบบของอาทิตย์ก็เริ่มหลุดลอก ความเอาใจใส่ที่มากเกินไป ค่อยๆ กลายเป็นคำถามที่ซอกแซก เป็นคำขอร้องเพื่อให้เขาสบายใจ ตอนแรกอาทิตย์ขอดูโทรศัพท์ของพิมพ์ดาวเล่นๆ อ่านข้อความด้วยกันเพื่อจะได้ไม่มีความลับต่อกัน แต่แล้วนิสัยนั้นก็กลายเป็นการควบคุม เขาเริ่มตรวจสอบทั้งอีเมล โซเชียลมีเดีย หรือแม้กระทั่งซักไซ้ไล่เลียงทุกคนที่เธอติดต่อด้วย จากการควบคุมอุปกรณ์ อาทิตย์ก็เปลี่ยนมาควบคุมความสัมพันธ์ เขามีอาการหึงหวงอย่างไร้เหตุผล ทุกครั้งที่เห็นพิมพ์ดาวคุยกับเพื่อนผู้ชาย แม้จะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสมัยเรียนตาม พี่ไม่ชอบให้เธอไปเที่ยวกับพวกนั้น พวกเขาไม่จริงใจหรอก คำพูดนี้ถูกพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้พิมพ์ดาวค่อยๆหลีกเลี่ยงการพบปะเพื่อนฝูง ทุกครั้งที่เธออยากกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว อาทิตย์ก็จะหาเหตุผลมาผัดวันประกันพรุ่ง หรือแสดงท่าทีไม่พอใจ นั่นคือตอนที่กรงที่มองไม่เห็นค่อยๆปิดลงทีละเล็กทีละน้อย พิมพ์ดาวถูกโดดเดี่ยวจากคนใกล้ชิด สูญเสียการสนับสนุนทางจิตใจจากภายนอก เมื่อการควบคุมด้วยคำพูดไม่เพียงพอ อาทิตย์ก็เริ่มใช้คำพูดที่ลดทอนคุณค่าของเธอ ถ้าไม่มีพี่ เธอก็ทำอะไรไม่ได้หรอก แต่งตัวแบบนั้นจะให้ใครมอง คำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเหล่านี้ ค่อยๆกัดกร่อนความมั่นใจของพิมพ์ดาว ทำให้เธอเริ่มสงสัยในตัวเอง แล้ววันหนึ่งขอบเขตก็ถูกทำลายลง ในระหว่างการทะเลาะกัน อาทิตย์ได้ลงมือทำร้ายเธอ การตบหน้าอย่างแรงจนพิมพ์ดาวนิ่งอึ้งไป ทันทีหลังจากนั้นเขาก็ร้องไห้ ขอโทษ และสัญญาว่าจะไม่ทำอีก นั่นคือจุดเริ่มต้นของวงจรความรุนแรงสุดคลาสสิก ความตึงเครียด การระเบิดอารมณ์ และการคืนดี และนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่พิมพ์ดาวติดกับดักลึกลงไปอีก เธออยากจะเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนไป แต่ในความเป็นจริง ทุกครั้งที่คืนดีกัน เป็นเพียงการถอยหลังชั่วคราว ก่อนที่ความรุนแรงจะทวีความรุนแรงขึ้น จากนั้นเป็นต้นมา กรงที่มองไม่เห็นไม่เพียงแต่ถูกล็อกด้วยการควบคุมทางจิตใจ แต่ยังรวมถึงความกลัวที่แท้จริง และเมื่อถูกกักขังทั้งทางจิตใจและร่างกายแล้ว หนทางที่จะหลุดพ้นก็ยิ่งยากลำบากกว่าที่เคยเป็น ช่วงเวลาที่ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย กลายเป็นพื้นที่อันล้ำค่าที่ทำให้พิมพ์ดาวได้หลุดพ้นจากการควบคุมของอาทิตย์ชั่วคราว ในสถานที่ที่ห่างไกลหลายพันกิโลเมตร เธอสามารถหายใจได้คล่องขึ้น ตัดสินใจตารางชีวิตของตัวเองได้ โดยไม่ต้องกังวลกับคำถามที่ถาโถม หรือสายตาที่จับจ้อง ระยะห่างนั่นเองที่ช่วยให้พิมพ์ดาวมองเห็นธาตุแท้ของความสัมพันธ์ที่เธอติดอยู่ได้อย่างชัดเจน ถึงกระนั้น เงาของอาทิตย์ก็ยังคงตามหลอกหลอน เขาจะวิดีโอคอลมาอย่างกระทันหัน ขอให้เธอแพลนกล้องให้ดูว่าอยู่ที่ไหนกับใคร บางคืนพิมพ์ดาวเพิ่งเลิกงานพาร์ทไทม์เหนื่อยล้าและอยากนอนเร็ว แต่ก็ยังต้องนั่งอยู่หน้าจอเป็นชั่วโมง เพื่อปลอบโยนแฟนหนุ่มที่อยู่เมืองไทย การควบคุมทางไกลนั้นไม่ได้ลดลงเลย เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น การพูดคุยกับเพื่อนสนิทที่ออสเตรเลีย ค่อยๆ กลายเป็นที่พึ่งทางใจให้พิมพ์ดาว เธอเริ่มพูดในสิ่งที่เคยพยายามปิดบัง ความกลัวเมื่ออาทิตย์โมโห ความรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น และความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่เป็นอิสระ เพื่อนของเธอแนะนำว่า เมื่อเห็นปัญหาชัดเจนแล้ว ทางที่ดีที่สุดคือการยุติความสัมพันธ์ก่อนที่จะสายเกินไป พิมพ์ดาวตัดสินใจว่าเมื่อเรียนจบและกลับมาประเทศไทย เธอจะบอกเลิกอย่างเด็ดขาด เธอวางแผนชีวิตใหม่ หางานในเมืองอื่น เช่าบ้านอยู่เอง และจำกัดการติดต่อกับอาทิตย์ให้มากที่สุด นั่นคือขั้นตอนที่รอบคอบ แต่ก็เต็มไปด้วยความกล้าหาญสำหรับคนที่ทนทุกข์กับการคุมมานาน อย่างไรก็ตาม เธอไม่คาดคิดว่าการตัดสินใจที่จะจากไปนั้นจะไปกระตุ้นสัญชาตญาณการครอบครองที่รุนแรงของอาทิตย์ ในมุมมองของจิตวิทยาอาชญากรรม ช่วงเวลาที่เหยื่อแสดงเจตจำนงที่จะเป็นอิสระอย่างแรงกล้า มักจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้กระทำความรุนแรง รู้สึกว่าอำนาจของตนถูกคุกคามมากที่สุด และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อรั้งไว้ พิมพ์ดาวกลับมาถึงประเทศไทยในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยความตั้งใจที่จะเตรียมตัวสำหรับการเลิกราอย่างสันติ แต่เธอไหนเลยจะคาดคิดว่าเพียงไม่ถึงสามสัปดาห์ต่อมา ความพยายามที่จะหนีออกจากกรงที่มองไม่เห็น จะนำเธอไปสู่ประตูอีกบานหนึ่ง ประตูแห่งโชคชะตา ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาทิตย์ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความห่างเหินจากพิมพ์ดาว การสนทนาของพวกเขาสั้นลง ตอบแบบขอไปที เธออ้างว่ายุ่งกับการหางานเพื่อหลีกเลี่ยงการพบหน้า สำหรับผู้ชายที่มีนิสัยชอบครอบครองสูงอย่างอาทิตย์ นั่นคือสัญญาณเตือนภัย ในความคิดของคนที่มีพฤติกรรมรุนแรง การแต่งงานไม่ใช่การผูกมัดด้วยความรัก แต่เป็นโซ่ตรวนที่ถูกกฎหมาย เขาเชื่อว่าเพียงแค่เธอตกลงแต่งงาน ทุกพันธนาการจะกลายเป็นนิรันดร์และเธอจะไม่สามารถจากไปได้ อาทิตย์เริ่มวางแผน แต่ไม่ใช่เพื่อโน้มน้าวใจ แต่เพื่อล็อกพิมพ์ดาวไว้ในชีวิตของเขา เขาซื้อช่อกุหลาบสีแดงสด เลือกแหวนมั่นราคาแพง บรรจงใส่ในกล่องกำมะหยี่สำหรับคนภายนอก นี่อาจเป็นการกระทำที่โรแมนติก แต่สำหรับอาทิตย์ กลีบกุหลาบ ทุกกลีบ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของหมากตาสุดท้าย เพื่อชิงอำนาจควบคุมกลับคืนมา การวิเคราะห์ทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่า นี่คือช่วงที่ผู้กระทำความรุนแรง จะพยายามปิดเกมด้วยข้อผูกมัดที่ไม่สามารถถอนตัวได้ง่ายๆ เขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกที่แท้จริงของพิมพ์ดาว และไม่สนใจว่าเธออยากจะแต่งงานหรือไม่ ในหัวของเขา นั่นคือทางออกเดียวที่จะรับประกันว่าเธอจะไม่ทิ้งเขาไป วันที่ สิบสอง อาทิตย์โทรหาพิมพ์ดาว บอกว่าอยากเจอเพื่อคุยเรื่องสำคัญ น้ำเสียงของเขาสงบนิ่งจนคาดเดายาก แต่ภายใต้นั้นคือความกดดันและความตึงเครียด พิมพ์ดาวหลังจากหลบเลี่ยงมาหลายครั้งก็ตกลง บางทีเธออาจคิดว่านี่จะเป็นโอกาสที่จะยุติทุกอย่างให้เด็ดขาด การพบกันในวันนั้น อาทิตย์แต่งตัวเรียบร้อย ในมือถือช่อดอกไม้และกล่องแหวน เขายิ้มแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ในหัวของอาทิตย์คำขอแต่งงานไม่ใช่คำถาม แต่มันคือคำสั่งที่เคลือบด้วยน้ำตาล และถ้าพิมพ์ดาวปฏิเสธ เขาได้เตรียมพร้อมสำหรับปฏิกิริยาอื่นแล้ว ปฏิกิริยาที่ไม่มีใครคาดถึง เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น ห้องพักหมายเลข สองศูนย์สาม จะกลายเป็นสถานที่ที่เส้นแบ่งระหว่างความรักและความเกลียดชังถูกลบเลือนไป แต่ในขณะนั้นไม่มีใครแม้แต่พิมพ์ดาวจะตระหนักว่าคำขอแต่งงานนั้นแท้จริงแล้วคือคำสาปแช่ง คืนวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องพักหมายเลข สองร้อยสาม เปิดไฟสว่างกว่าปกติ บนโต๊ะช่อกุหลาบสีแดงยังคงอยู่ในห่อกระดาษ ข้างๆกันคือกล่องแหวนมั่นที่ยังไม่ได้เปิด อาทิตย์นั่งตรงข้ามพิมพ์ดาว กดเสียงให้ต่ำลง แล้วเริ่มพูดถึงอนาคตของคนสองคน เมื่อมือของอาทิตย์เปิดกล่องแหวน แสงโลหะสะท้อนใต้แสงไฟสีเหลืองนวล เขาคุกเข่าลงข้างหนึ่ง มองตรงมาที่เธอ แต่งงานกับพี่นะพิมพ์ดาว ในวินาทีนั้นบรรยากาศราวกับหยุดนิ่ง สำหรับหญิงสาวหลายคนนี่คือช่วงเวลาแห่งความสุข แต่สำหรับพิมพ์ดาวมันเหมือนกับประตูที่ปิดกระแทกลงมา ปิดกั้นทุกทางหนี เธอคิดเรื่องนี้มาหลายสัปดาห์ และรู้ว่าตัวเองไม่สามารถไปต่อได้ เธอรวบรวมความกล้าทั้งหมด ไม่ค่ะ พี่อาทิตย์ พิมพ์ไม่ตกลง เราจบกันแค่นี้เถอะคำตอบนั้นสำหรับคนปกติ อาจเป็นความเศร้า ความผิดหวัง แต่สำหรับอาทิตย์ ผู้มีจิตใจครอบครองอย่างสุดโต่ง นั่นคือการตบหน้าเข้าอย่างจังที่อำนาจซึ่งเขาเชื่อว่าตนกุมอยู่ ในสายตาของเขา พิมพ์ดาวไม่เพียงแต่ปฏิเสธคำขอแต่งงาน แต่ยังทรยศทุกสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทไป การวิเคราะห์ทางจิตวิทยาชี้ว่า ในจุดนี้การปฏิเสธได้ไปแตะถึงขีดจำกัดของอัตตาที่บิดเบี้ยว ในตัวอาทิตย์ อารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจนน่าอันตราย จากความประหลาดใจ ความเจ็บปวด ไปสู่ความโกรธเกรี้ยว หายใจหอบถี่ มือบีบแน่น ดวงตาที่เคยอบอุ่น บัดนี้กลับมืดลง เธอกล้าทิ้งพี่เหรอ หลังจากทุกอย่างที่พี่ทำให้เธอ น้ำเสียงของเขาเค้นออกมาทีละคำ สั่นเพราะความโกรธที่อัดอั้น พิมพ์ดาวถอยหลัง พยายามสงบสติอารมณ์ แต่ไหล่ของเธอก็สั่นเทา เธอรู้จักสายตานั้นดี เคยเห็นมันมากก่อนหน้าที่จะเกิดความรุนแรงขึ้น แต่ครั้งนี้เธอไม่มีทางถอยแล้ว วินาทีต่อมา หน้ากากแห่งความรักก็หลุดออกอย่างสมบูรณ์ ความโกรธระเบิดออกมา และอาทิตย์ก็พุ่งเข้าใส่ เปลี่ยนห้อง สองศูนย์สาม ให้กลายเป็นสมรภูมิระหว่างความกลัวและความคลุ้มคลั่ง เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบงันแห่งความตาย ความเงียบของความรักที่ถูกบิดเบือน และของการส่ายหน้าที่ที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรม เมื่อความคลุ้มคลั่งสงบลง ห้อง สองร้อยสาม ก็จมอยู่ในความเงียบที่อึดอัด อาทิตย์ยืนหอบหายใจ เหงื่อชุ่มแผ่นหลัง เบื้องหน้าเขา พิมพ์ดาวนอนแน่นนิ่ง ใบหน้าที่เคยสดใสบัดนี้ซีดเผือด สองมือห้อยลง ในวินาทีนั้น คนส่วนใหญ่คงจะตื่นตระหนก พยายามหาทางขอความช่วยเหลือ แต่อาทิตย์ไม่ใช่ จิตวิทยาอาชญากรรม ชี้ว่าอาชญากรบางคน เมื่อก้าวข้ามเส้นของฆ่าคนไปแล้ว จะเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะเยือกเย็น และจัดการกับผลที่ตามมาอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าอารมณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น อาทิตย์ก้มลงตรวจสอบลมหายใจของพิมพ์ดาว ยืนยันในสิ่งที่ตนเพิ่งก่อขึ้น แล้วก็เริ่มคำนวณขั้นตอนต่อไปทันที เขากวาดตามองไปทั่วห้อง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ข้าวของยังคงเป็นระเบียบ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในการปกปิดอาชญากรรม ที่มุมห้อง กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ซึ่งเป็นของพิมพ์ดาววางอยู่ ความคิดที่จะอำพรางศพผุดขึ้นมาในหัวของเขาอย่างรวดเร็ว ราวกับปฏิกิริยาตอบสนอง อาทิตย์ลากกระเป๋าเดินทางมากลางห้องแล้วเปิดออก เขาอุ้มร่างของพิมพ์ดาว พยายามพับขาและแขนของเธอเพื่อยัดเข้าไปข้างใน ทุกท่วงท่าเป็นไปอย่างคล่องแคล่ว ปราศจากความลังเล ความไร้ความรู้สึกในตอนนั้น น่าขนลุกอย่างแท้จริง เขาไม่ได้มองเธอในฐานะมนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นเพียงวัตถุที่ต้องซ่อน หลังจากปิดล็อกกระเป๋าเดินทาง อาทิตย์ก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดพื้นผิว จัดการห้องใหม่ เขารวบรวมเสื้อผ้าจัดโต๊ะเก้าอี้ให้กลับเข้าที่ เพื่อสร้างความรู้สึกว่าทุกอย่างยังคงปกติแม้กระทั่งช่อกุหลาบและกล่องแหวนขอแต่งงานก็ยังถูกวางไว้บนโต๊ะเหมือนเดิม รายละเอียดที่ทั้งไร้ความหมายและโหดร้ายราวกับการเยาะเย้ยเหยื่อเป็นครั้งสุดท้าย การวิเคราะห์พฤติกรรมชี้ให้เห็นว่าความสงบนิ่งนี้เกิดจากความเชื่อที่บิดเบี้ยวว่าตนสามารถคุมความจริงได้ อาทิตย์คิดว่าเพียงแค่ซ่อนศพได้ ลบร่องรอยได้ เขาก็จะรอดพ้น นั่นคือเหตุผลที่เขาเดินออกจากห้องในเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยท่าทีสบายๆ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่กระเป๋าเดินทางซึ่งเป็นเครื่องมืออำพรางที่เขาเลือก กลับกลายเป็นหลักฐานมัดตัว และเมื่อมันถูกเปิดออกต่อหน้าตำรวจ ความจริงอันน่าสยดสยองทั้งหมดก็ปรากฏ ปิดฉากโอกาสในการหลบหนีของเขา หลังจากเปิดกระเป๋าเดินทางในห้องพักหมายเลข สองศูนย์สาม หน่วยสืบสวนได้ออกหมายจับอาทิตย์ทั่วประเทศทันที กว่าหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ในเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ร้านกาแฟริมทางหลวงในจังหวัดปทุมธานี ชุดสืบสวนได้บุกเข้าจู่โจมอย่างไม่คาดคิด อาทิตย์นั่งอยู่ในมุมอับกำลังเลื่อนดูโทรศัพท์ โดยไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองถูกติดตามมา ตำรวจครับ คุณอาทิตย์ เราขอให้คุณให้ความร่วมมือในการสอบสวน เสียงตะโกนดังก้อง อาทิตย์เงยหน้าขึ้น ดวงตาฉายแววตื่นตระหนกชั่วครู่ เจ้าหน้าที่สองนายรีบเข้าล็อกแขนเขาด้วยกุญแจมือหมายเลขแปดนำตัวขึ้นรถ ในขณะนั้นผู้คนรอบข้างต่างซุบซิบ ส่วนเขาก็ก้มหน้าหลบทุกสายตา วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลจังหวัดเชียงใหม่ อาทิตย์ปรากฏตัวด้วยใบหน้าที่ซูบผอม สองมือยังคงถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือด้านล่าง ครอบครัวของพิมพ์ดาวนั่งอยู่อย่างเงียบงัน แววตาเต็มไปด้วยน้ำตา อัยการได้นำเสนอหลักฐานต่างๆ ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพอาทิตย์เข้าออกจากห้อง สองศูนย์สาม กระเป๋าเดินทางที่บรรจุศพ ผลการชันสูตรพลิกศพ และคำให้การที่ขัดแย้งกันของจำเลยเอง ต่อหน้าหลักฐานที่แน่นหนา อาทิตย์ไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาก้มหน้าแต่ยังคงแก้ตัว เพราะผมรักเขามากเกินไป ผมเลยควบคุมตัวเองไม่ได้ การวิเคราะห์ทางจิตวิทยาชี้ว่าคำพูดนี้สะท้อนถึงการรับรู้ที่บิดเบี้ยวของผู้กระทำความรุนแรง พวกเขาใช้ความรักเป็นข้ออ้าง เพื่อทำให้การครอบงำเป็นเรื่องสมเหตุสมผล เปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นเหตุผล แต่ความรักที่แท้จริงไม่เคยต้องการความกลัวเพื่อดำรงอยู่ คณะผู้พิพากษาได้พิพากษาประหารชีวิตอาทิตย์ที่นั่งฝั่งผู้ร่วมฟังคำพิพากษา แม่ของพิมพ์ดาวร้องไห้ออกมา คำพิพากษาของกฎหมายได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่คำพิพากษาจากมโนธรรมจะยังคงตามหลอกหลอนเขาไปจนตลอดชีวิต โศกนาฏกรรมครั้งนี้ทิ้งคำเตือนใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสัญญาณอันตราย Red Flag ในความสัมพันธ์ การควบคุมโทรศัพท์ โซเชียลมีเดีย การกีดกันคุณออกจากครอบครัวและเพื่อนฝูง การหึงหวงอย่างไร้เหตุผล การซักไซ้ไล่เลียงตลอดเวลา การลดทอนคุณค่าของคุณด้วยคำพูด พฤติกรรม รุนแรงทางกายภาพใดๆก็ตาม แม้จะเป็นเพียงการตบหน้าแค่ครั้งเดียว การตบหน้าไม่เคยเกิดจากความรัก ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกลัว ไม่ใช่ที่ที่คุณควรจะอยู่ หากคุณหรือใครก็ตามที่คุณรู้จักกำลังถูกทำร้าย โปรดส่งเสียงบอกครอบครัว เพื่อน หรือองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว ความเงียบมีแต่จะทำให้กรงที่มองไม่เห็นปิดลงเร็วยิ่งขึ้น จนไม่เหลือทางออก เรื่องราวของพิมพ์ดาวได้ปิดฉากลงด้วยน้ำตา แต่หากเรื่องราวนี้ถูกแบ่งปันออกไป ใครจะรู้ว่ามันอาจช่วยให้ใครบางคนตระหนักว่าพวกเขาสมควรได้รับความรักที่ดีกว่านี้ และนั่นคือระฆังเตือนใจที่พวกเราทุกคนควรจดจำไว้ โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ และหากคุณคิดว่าเรื่องราวนี้ควรค่าแก่การไตร่ตรอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเปิดแฟ้มคดีที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำ ที่ซึ่งกฎหมายเดินเคียงข้างจิตใจมนุษย์ และทุกบทสรุปล้วนทิ้งบทเรียนอันลึกซึ้งไว้เบื้องหลัง สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมกันจากที่ไหนบ้างครับคะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วสำหรับเรื่องราวที่เพิ่งเล่าจบไป เพื่อนๆรู้สึกหรือมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ชอบหรือไม่ชอบส่วนไหนเป็นพิเศษ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุข ความสงบในชีวิต ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยเสมอ และขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับคะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวดีๆ หรือน่าสนใจที่อยากจะแบ่งปัน ให้เราและเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังบ้าง ก็สามารถส่งเข้ามาหรือคอมเมนต์เล่าไว้ได้เลย เราจะรออ่านและรอฟังเรื่องราวของทุกคนอยู่นะครับคะ